เมื่อก่อนทำแบบกระปุกแช่แข็งแล้วก็ส่งขายให้ตัวแทนไปจำหน่ายแล้วมันจะต้องขายแบบแช่แข็งตลอดเวลาปัญหาหลักๆเลยตอนนั้นที่เราเจอก็จะเป็นเรื่องการจัดเก็บการขนส่งขาดทุนเกือบ สองแสน ได้กลับมาคิดใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้มันไม่เจอปัญหาแบบนี้ลองคิดหาวิธีการจัดเก็บแล้วก็แยกส่วนผสมออกแล้วก็ทำยังไงให้มันเป็นสินค้าแบบสำเร็จรูปลองพัฒนาสูตรออกมาเป็นรูปแบบซองในปัจจุบันร้านโคตรปั่นของเรานะครับเปิดมาแล้วสามปีนะครับตอนนี้ขยายสาขาไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบสาขาครับของเราถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำแบบนี้ ก็คอนเซปต์ของโคตรปั่นสมูทตี้โยเกิร์ตจะต่างจากร้านผลไม้ปั่นทั่วไปก็คือตรงที่เนื้อผลไม้เนื้อสมูทตี้ของเราเนี่ยมีความเหนียวหนึบคว่ำได้จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็คือมันเป็นการเอาผลไม้ปั่นเราดึงคอนเซปต์จากผลไม้ปั่นจากไอศครีมแบบเชอร์เบตแล้วก็ตัวไอศครีมทั่วไปที่เราขายเป็นไอศครีมมะพร้าวอะไรเงี้ยฮะของเราดึงคอนเซปต์ของแต่ละตัวออกมาแล้วเอามา mix รวมกันแล้วก็หาวิธีว่าทำยังไงให้มันเป็นสมูทตี้ที่มันไม่เหมือนเจ้าอื่นถามว่าคิดนานไหมมันก็จะเป็นถือได้ว่าเป็นความฟลุกด้วยส่วนหนึ่งก็คือเราพยายามหาวิธีทำสมูทตี้แล้วมันบังเอิญว่ามันทำเป็นสูตรที่มันคว่ำได้ จุดเด่นของโคตรปั่นสมูทตี้โยเกิร์ตคือ หนึ่ง ของเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยยังไม่มีคู่แข่ง สอง เนื้อสมูทตี้เนี่ยมีความเหนียวหนึบคว่ำได้ถ้าคว่ำไม่ไหลก็ถือว่าเป็นจุดขายเป็นกิมมิคของของแบรนด์เราก็มีเซลล์บ้างพี่ใส่กาวหรือเปล่าใส่อะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่เราบอกเลยว่าของเราเป็นส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาติจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีทั้งหมดประมาณห้าสิบกว่าเมนูแต่จุดขายของเราหลักๆเลยก็จะเป็นสมูทตี้ผลไม้สิบเจ็ดรสชาติสิบเจ็ดเมนูแล้วก็ที่ขายดีเลยก็จะเป็นสตรอเบอรี่วันหนึ่งเราผลิตอยู่ประมาณหลักพันแพ็คพันแก้ว แนวคิดที่ทำให้มันเป็นแฟรนไชส์นะครับหนึ่งเราอยู่ในวงการในประเทศไทยที่มันเห็นรูปแบบแฟรนไชส์มามากพอสมควรและอย่างหนึ่งก็เราก็เห็นช่องทางเห็นโอกาสว่าเออเราสามารถทำให้มันเป็นอาชีพให้คนอื่นได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งของเรามันทำง่าย สำหรับโคตรปั่นของเรานะครับถามว่าถ้าข้อดีมันดียังไงแล้วทำไมต้องมาลงทุนกับเราหนึ่งเลยของเราไม่มีคู่แข่งในท้องตลาดแฟรนไชส์ของเรานะครับก็เริ่มต้นไซส์เล็กเลยจะเป็นสำหรับตลาดนัดแพ็กเกจตลาดนัดได้เคาน์เตอร์หนึ่งตัวได้เครื่องปั่นสองเครื่องแล้วก็วัตถุดิบพร้อมขายสองร้อยแก้วอันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน พร้อมส่งถึงหน้าบ้านส่งทั่วประเทศเลยจะส่งให้ฟรีขยับไซส์ขึ้นไปก็จะมีเมนูเพิ่มมากขึ้นก็มีตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพัน หกหมื่นเก้าพัน สูงสุดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเป็นแพ็กเกจเล็กของเราก็จะมีจัดส่งคลิปวิธีการปั่นให้ลูกค้าดูแค่คลิปก็ทำได้แล้วสำหรับเป็นแพ็กเกจอื่นแพ็กเกจใหญ่ขึ้นเราก็จะมีการเดินทางไปสอนให้ใช้เวลาในการสอนอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่าแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเริ่มต้นแค่ปีละ สองพัน บาทต้นทุนของเราอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ บาทครับหนึ่งแก้วก็มีค่าแก้วค่าฝาค่าหลอดค่าน้ำแข็งอยู่ที่ประมาณสี่บาทเบ็ดเสร็จอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทครับกำไรเราขายสี่สิบกำไรสิบหกบาทต่อแก้วอย่างบางพื้นที่ลูกค้ามีความสามารถในการขายมีกำลังซื้อสูงอ่าเราตกแต่ง decorate หน้าตาตัวสมูทตี้ของเราเพิ่มเติมก็ขายได้แก้วละ หกสิบเจ็ดสิบ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าแฟรนไชส์เลยว่าอยากขายราคาเท่าไหร่อันนี้เราก็ไม่ได้ปิดกันอยู่ที่การบริการการขายแล้วก็การตกแต่ง เมื่อก่อนเราทำเป็นรูปแบบครอบครัวนะครับ การจัดการก็ยังไม่เป็นระบบเท่าที่ควร ก็เจอปัญหาบ้างอะไรเงี้ยครับ เราไม่รู้ว่าเราจะไปปรึกษาใคร แล้วก็โชคดีที่ได้เรียนของโครงการ Lotus Smart SME แล้วก็ได้ความรู้จากอาจารย์มาให้ความรู้ว่าการจัดการให้มันเป็นระบบ แล้วก็เป็นช่วงเดียวกันที่ธุรกิจเราขยายตัวอย่างก้าวกระโดดเลยจาก สามสิบสี่สิบ สาขาขึ้นมาเป็นหลักร้อยสาขาในระยะเวลาหนึ่งเดือน เราก็ได้ความรู้จากตรงนั้นแหละในการตบทุกอย่างให้มันเข้าเป็นระบบ เป้าหมายของผมก็อยากไปตั้งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อทุกสาขา อย่างเช่นหน้าโลตัสอะไรเงี้ยครับ แล้วอยากอยากกระจายไปทั่วประเทศเลย อยากให้ทุกคนในประเทศไทยได้กินได้ลองชิม สำหรับลูกค้าที่อยากลองชิม ตอนนี้ก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศครับ ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอยากชิมที่ไหนก็ลองทักเข้ามาในเพจเราก็ได้ครับ ทักเพจโคตรปั่นสมูทตี้โยเกิร์ตเข้ามาได้เลย หรือลูกค้าที่สนใจแฟรนไชส์นะครับ ติดตามเราได้ที่ TikTok แฟรนไชส์โคตรปั่น หรือ แอดไลน์ แอท ไซน์ เค เอช โอ ดี พี ยู เอ็น ได้เลยครับ